นะฮะคือด้านนู้นเนี่ยเขาจะให้คุณเก็บขยะนะครับคัดแยกขยะในครัวเรือนของคุณเนี่ยมาแลกเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆภายในร้านได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับน่า
แล้วใช้อะไรคะคุณ
ใช้เป็นขยะฮะ
คือเอาขยะจากที่บ้านเรามา
เป็นกระดาษเป็นพลาสติกเป็นอลูมิเนียมต่างๆฮะ
แยกมาเลยให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะแยกขยะมาเลยแล้ว
ล้างอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนำมาแลกเลยฮะอยากจะได้เป็นยาสระผมเป็นผงซักฟอกนะฮะหรือจะเป็นไข่ไก่เออนะฮะก็สามารถมาแลกได้ไม่ต้องใช้เงินเลยนะฮะและคิดดูว่าถ้าเกิดโครงการเหล่านี้ไปอยู่ในหมู่บ้านของคุณไปอยู่ในตำบลของคุณ
มีไข่ไก่
มันจะช่วยได้เยอะขนาดไหน
ไปอยู่ในชุมชน คือถ้าชุมชนไหนสนใจติดต่อที่ร้านค้าศูนย์บาทของเราได้ว่าทำยังไงนะคะจะไปตั้งร้านค้าศูนย์บาทได้แล้วทำยังไงคะกับการจัดการหลังจากที่ประชาชนหรือคนในชุมชนนะคะพี่น้องเขานำขยะมาแลกรับสินค้าต่างๆแลกรับของเนี่ยเราไปดำเนินการต่อไปจัดการยังไงต่อเดี๋ยวเขามีมาบอกกัน
ครับผม แอบเห็นมีตัวแทนจากมอเกษตรมาด้วยเหรอฮะอยู่ทางด้านไหนฮะ
คิดถึงคิดถึงมหาวิทยาลัยตัวเองเหรอคะ
อ๋อคิดถึงมากเลยช่วงนี้นี่กำลังมีด้านไหนครับ
จริง แต่ว่าคุณยินเข้าไปได้แค่
อ๋อสวัสดีครับคือช่วงนี้กำลังมีเกษตรแฟร์พอดีเลยนะฮะ
อ๋อโฆษณามหาลัยตัวเองอีกแล้วนะคะ
มหาลัยผมนี่เขียวมากนะฮะต้นไม้เยอะมาก
ได้
แล้วดูดูแลจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างดี
คุณเรียนคณะอะไรนะคะคณะอะไร
อุตสาหกรรมเกษตรฮะ
ไม่น่าเชื่อหน้าตาแบบนี้เรียนอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ
เรียนสายวิทย์นะฮะ
อ๋อมีความรู้
เออนี่เขาดูแลอย่างดี
ถึงว่าเอะอะเอะอะชวนเข้ามอเกษตรตลอดชวนไปอุดหนุนมหาลัยตัวเองกินข้าวที่ไหนดีวันนี้ไปมอเกษตรกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพอช่วงเนี่ยช่วงหลังงานนี้เดี๋ยวกลับเข้าไปทำงานที่มอเกษตรต่อ
อ๋อแล้วคุณไปทำเกษตรแฟร์ต่อด้วยนะคะ
อยู่ในนั้นหมดเลย
เจอที่ไหนนำใบมุ้งใบไม้มาให้เขาได้เขาสะสมใบไม้
ชีวจิตชีวจิตนะฮะเออ
เมื่อกี้เดินไปมีบูธหนึ่งเขาอ่ามีพืชผักสวนครัวที่นำมาทำเป็นอ่ะน้ำยาทำความสะอาดภายในบ้านคุณยีนเห็นใบสะระแหน่หิวอีกแล้วค่ะ
อ่ะ นึกอยากกินลาบขึ้นมาเลยนะฮะคือฝั่งของของเอ่อโครงการด้านนั้นนะฮะก็จะทำหน้าที่แนะนำเกี่ยวกับการเรียกคืนนะครับหูอลูมิเนียมจากกระป๋องเครื่องดื่มนะครับที่ปกติเราเปิดดื่มกันนะครับ
คือแกะออกมาเสร็จปั๊บที่เรางัดขึ้นมาแล้วดื่มพอดื่มเครื่องดื่มกระป๋องเสร็จปั๊บเราโยนทิ้งใช่ไหมคะอย่าทิ้งค่ะตัวกระป๋องเองก็เก็บมารีไซเคิลต่อได้แล้วก็ตัวอ่าเขาเรียกว่า
อ่ะ ครับ หูกระป๋อง
หูเนี่ยเอาไปทำขาเทียมนะคะขาเทียมพระราชทานต่อ
ครับ คือบอกได้เลยว่าปกติแล้วขาเทียมนะครับราคาหนึ่งคู่แพงมากนะฮะแพงมากแต่ถ้าเกิดเราเก็บจากหูกระป๋อง
ได้ค่ะไม่เชื่อดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ
คุณภาพเขาดีจริงๆนะ
ใช้งานได้ดีมากดูไม่รู้เลยค่ะ
เออใช้งานได้ดีจริงๆลองดูฮะลองดูหลายๆอย่างเรามองข้ามไปหลายๆอย่างเราเราเราลืมมันไปนะครับกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นให้กับสิ่งแวดล้อมนี่คุณสามารถดูได้ภายในงานของเราทั้งหมดในวันนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวแทนจากกรมควบคุมมลพิษนะคะเรียนเชิญติดต่อทีมงานเราด้านหน้าเวทีด้วยนะคะนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ตัวแทนจากโรงเรียนรุ่งอรุณค่ะ ตัวแทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับ
ตัวแทนของชุมชนสมิทธิโชตินะคะ ติดต่อทีมงานเราด้วยค่ะ ตัวแทนของชุมชนสงวนคำเขตหนองแขมค่ะ ตัวแทนของบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด ตัวแทนของบริษัทคิดคิดคอมพานีลิมิเต็ดเอโคช็อปนะคะ แล้วก็ตัวแทนจากบริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิจำกัด และตัวแทนจากร้านศูนย์บาทติดต่อทีมงานเราด้วยนะคะ
จริงๆทุกๆคน
ดรวรสันจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคุณสุธีนะคะเลขาประธานชุมชนเกตไพเราะนะคะขอเรียนเชิญทั้งเจ็ดท่าน นะคะที่จะได้ถ่ายภาพในภาพแรกก่อนเลยนะคะ เรียนเชิญนะคะที่จะหันด้านข้างสักสี่สิบห้าองศานะคะ ยืนในมุมเดียวกับนางงามนะคะภาพออกมาจะสวยงามอย่างมากเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีนะคะนี่คือโฉมหน้าของกำลังหลักที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะวันนี้เรายังได้รับเกียรตินะคะจากศิลปินนะคะเรียกว่ามีแฟนคลับมา เป็น af9 นะคะวันนี้มาร่วมงานด้วยนะคะเรียนเชิญที่จะได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้บริหารด้วยนะคะ ทั้งน้องเนสแล้วก็น้องไบรท์วันนี้จะมาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มและที่สำคัญนะคะก็จะมาช่วยกันเผยแพร่งานและก็กิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะ โอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่จะได้นั่งรับชมกิจกรรมในช่วงต่อไปนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะอยู่ด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งค่ะเพื่อที่จะได้มอบกระเช้าดอกไม้ให้กับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ นี่เลยค่ะดอกกล้วยไม้นะคะความสดชื่น นะคะสิ่งที่เราอยากจะเห็นกรุงเทพมหานครเป็นเมืองสีเขียวแบบนี้ไปในทุกๆที่เลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยกำลังจากทุกๆคนประชาชนชาวกรุงเทพด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยู่บนเวทีนะคะเราจะได้มอบโล่ให้กับตัวแทนภาคีเครือข่ายอีกสามสิบหน่วยงานด้วยกันค่ะวันนี้มีอีกสามสิบหน่วยงานนะคะ